อ่านะครับก็ช่วงสุดท้ายกันในวันนี้แล้วนะครับผมและท้ายสุดแล้วของการเฉลิมฉลองครบรอบ สิบห้า ปี Channel V Thailand ของเรา ต้องบอกว่าเราโตมาด้วยกันจริงๆนะ
ครับ
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงตอนนี้เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าทั้งศิลปินเองแล้วก็ทีมงานเองแล้วก็พวกเราทุกคนเนี่ยนะครับเราอยู่มาด้วยกันนะฮะด้วยความสุขแล้วก็ที่สำคัญเราจะโตไปด้วยกันอีกนอกจาก
ครับ
ทีนี้อ่ะน้องๆน้องๆว่าไงกันบ้างครับผมมีอะไรกันบ้างในวันนี้ความรู้สึก เพราะว่าปีแรกด้วยของการมาเฉลิมฉลองอ่า
ก็ รู้สึกดีใจเนาะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของบ้าน Channel V Thailand ก็รู้สึกอบอุ่นมากๆเลยเหมือนเป็นครอบครัว มีอะไรก็แบ่งปันกันแชร์กันได้ทุกเรื่อง ก็อยากให้อยากอยู่ Channel V Thailand ไปเรื่อยๆ
พูดดีมาก
รุ่นเราเนี่ยพูดตรงๆไม่อ้อมค้อม
พี่บาสเขาหาว่ารุ่นเราโก
พี่บาสจัดบ้างจัดบ้าง
คิดต่อยอด
พี่บาสจะสำหรับรุ่นกลางสำหรับรุ่นกลาง
รุ่นเรานะฮะก็
พวกเราสู้
ตอนนี้ก็อ่ะไม่เหลือสามคนแล้ว
เริ่มหายไปเรื่อยๆแล้วนะครับ
พี่ไม้ไม่สบายวันนี้นะฮะก็นะฮะอยู่ที่นี่มานะครับ ก็เป็นเวลาประมาณ สอง ปีแล้วเนาะ
ครับ
นะครับ ก็อยากให้มัน มีช่วงเวลาดีๆความสัมพันธ์ดีๆที่เกิดขึ้นนะฮะ
ครับ
อีกต่อไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะมีใครเข้ามาออกไปทุกอย่างที่นี่ทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันนะฮะตั้งแต่เจอกันวันแรกจนถึงวันนี้ทุกวันผมก็ยังรู้สึกประทับใจนะฮะสิ่งที่ทุกคนให้กับที่นี่ให้นะครับแล้วก็อยากอยู่คู่คนดูทุกคนนะฮะอยากจัดรายการให้คุณฟังอยากเปิดเพลงกระบอกให้คุณได้ชมกันนะครับ ต่อไปอีกนานๆเลยจนกว่าผมจะพูดไม่ไหวอ่ะ
พี่แบงค์จะร้องไห้นะ
จะพูดไม่ไหวก็อีกไม่กี่อาทิตย์เอง
อาทิตย์หน้า
พี่แบงค์
ปีที่แล้ว
ปีแล้วปีแล้วแบงค์ร้องไห้
ปีแล้วแบงค์ร้องไห้นะฮะ
ไม่ได้ร้องหน้าแดง
เดือนนั้นเงินเดือนไม่ออก
แดงมา
แล้วปีนี้แล้วปีนี้อ่ะปีนี้
เจอแล้วพี่เก๋
ไปครับ
ปีนี้ร้องเพลง
เอ่อคิดว่าจะทำอะไรยังไงต่อไปเพื่อ Channel V บ้างเออสำหรับ
โอ้ยแน่นอนครับเราก็ต้องพัฒนาตัวเราเองก่อนนะครับ
อ่า
คนดู
ดูดีจัง
คนดูปัง
เป็นคนดูดีอยู่แล้ว
พูดดีหน้ากล้องกับหลังกล้องเหมือนกัน
ไม่อยากจะพูด
ลองเดินไปหลังกล้องสิ
ไม่อยากจะพูดเหมือนตรงนี้ไปใช่แล้วเมื่อกี้ข้างในพูดว่าอะไรนะ
อะ ฮะ
คนดูเขาไม่รู้เรื่องด้วย
ไม่ก็ดีใจก็ดีใจที่อยู่ที่นี่ก็เป็นร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Channel V มา สอง ปีแล้วนะครับก็เหมือนพี่บ้านนะครับ ก็อยากจะอยู่ไปนานๆครับสร้างความสนุกสร้างความสุขไปเรื่อยๆครับ
อันนี้อวยพรหรือขอความเห็นใจนะ ครับ
อวยพรครับพี่ความรู้สึกที่อยู่มา สอง ปี
อ๋อครับผม
และวีเจที่อยู่มานานสุดแล้วครับผม
พี่อะค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็รุ่นต้าก่อนรุ่นต้าก่อน
รุ่นต้าเหรอรุ่นต้าก็อ๋อมีอยู่
รุ่นป้าเลย
ได้ยินนะ
รุ่นป้าอะไรสักอย่างเมื่อกี้พูดอะไรอ่ะไม่ค่อยดี
รุ่นป้าต้า
ก็ดีค่ะ ก็อย่างที่พูดไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ว่า Channel V อยู่กันแบบครอบครัวอยู่กันแบบพี่น้อง เราก็อยู่กันมานานมากเนาะแล้วก็ก็ผ่านหลายๆอย่างมาด้วยกันนะคะก็
หลายอย่างแบบนี้แหละ
โอเอโอเอโอเอ
มีเมื่อกี้เมื่อกี้จับได้มีหลายตั้งสามครั้ง
เป็นเบิ้ลเบิ้ล
วันนี้ทำไทเท
อ๋อต้องแรปนิดนึง
เราต้องแรปนิดนึงก็ดีค่ะ ก็ที่นี่ก็เราก็จะอยู่กันต่อไปเรื่อย
เรื่อย
ใช่เขาไม่ให้เราอยู่เราก็จะอยู่
ๆเรา
เราจะทำอะไรครับ
เราก็จะไม่ออก
เดินเล่น
อ่าพี่เกด
เออ
ไอพี่เอกแล้วกันพี่เอกตัวแทน
ก็โอ้ก็จริงๆวีเจรุ่นเราก็
หลายหลายชีวิต
หลายหลายหลายชีวิตเหมือนกันเออหลายคนเหมือนกันนะครับผมอ่าบางคนก็ติดธุระอ่าไม่สบายกลับบ้านไปก่อนก็ต้องขออภัยไว้ด้วย แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะฮะแน่นอนว่าคือทุกๆปีอ่ะเราอยู่กันมาสิบกว่าปี
ค่ะ
และทุกๆปีเราก็ทำไมอ่ะ
เราอยู่มาเจ็ดเอง
สิบกว่าปีนะและทุกๆปีเราก็จะรู้สึกแบบ happy มากๆ ที่ได้ที่ยังได้ยังคงอยู่
ครับผม
คือ
ยังคง
เนี่ยเดี๋ยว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 พอเสร็จจากนี้ไปเราก็จะไปเปิดดูปฏิทิน
ครับ
ยี่สิบสอง สิงหาคมปี ห้าห้า เลยนะ
อ่า
ตรงกับวันอะไร วันนั้นเราจะล็อกคิวไว้ทั้งวันครับเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกคิวไว้ทั้งวันเลย
อีเวนต์ได้เป็นแสนก็ไม่ไป
ไป
แล้วกลับมาคือสุดท้ายทัน
เหมือนกันเลย
เออ
ไม่จริงเพราะว่ามันมีความสุขจริงๆ เพราะว่าอยู่มานานอยู่จนแบบโอ้โห อย่างที่บอกกันไปตั้งแต่คิวแรกถูกป่ะ
อ่า
อยู่กันมาตั้งแต่เราเดินเข้ามาไหว้ทุกคน
อ่า
ตอนนี้เดินเข้ามาทุกคนไหว้
พี่เอกบอกว่าต้องจุดธูปเรียกแล้ว
เรียกแล้วนะครับผมก็เอ่อมีความสุข happy ในการที่ทำให้คนดูเนี่ยได้มีความสุขด้วยเกดอะเกดเกด
ก็เหมือนกัน ก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้มาที่นี่นะคะ
ร้องไห้
โอเอโอเอ
โอเอนะแต่แต่วันนี้นี่เราเรามีรางวัลด้วยเนี่ยยังไม่ได้แจก
ใช่เดี๋ยวเราจะติดต่อมาไปในที่หน้าละกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าใครได้
พรุ่งนี้
ใครรู้วันศุกร์
วันนี้วันจันทร์
ไม่เราเข้าใจเพราะว่าวันนี้ลูกเกดมีความสุข
แล้วแล้วเวลาจัดรายการเขาอ่ะ เอ้านี่คิวสุดท้ายแล้วเหรอ ทุกครั้ง
จริงจริง
ทุกครั้ง เอาเอาไปจะกลับบ้านแล้ว
ไม่เรารางวัลรางวัล
อะไรเนี่ยสรุป
สรุปคือ
ก็พรุ่งนี้ที่
ในรายการคุณดูเป็นใหญ่นะรอได้เลยนะครับสำหรับรางวัลใหญ่ของเรา
เยอะแยะไปหมด
นะที่สำคัญต่อไปเนี่ยต่อจากนี้ไปเราก็จะอยู่กันที่นี่ที่วีสปอร์ตชั้นหกสยามดิสคัฟเวอรี่แห่งนี้แหละยังไม่ไปไหนใครที่เดินผ่านมาผ่านไปเข้ามาทักทายแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้โทรศัพท์เข้ามาหรือว่ามีอะไรอยากจะแนะนำติชมรายการของเรานะฮะในทุกๆรายการเนี่ยนะครับก็ส่ง เอส เอ็ม เอส หรือบอกกับทีมงานของเราได้ด้วย
โอ้
เว็บก็ได้
ใช่ถ้าจะชมนี่ชมชมที่ไหนฮะ
ชมที่พี่บาสได้
ช่องทูวิชั่นครับผม
ครับผมนะฮะแต่ถ้าจะติติที่แบงค์นะครับ
พี่ก็ไปชงมุกให้เขาไม่งั้นเดี๋ยวไม่ลามมาถึงมุก โอ้ โอเคโอเค
นะครับก็ยังไงจะเจอกันต่อไปเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับผมวันนี้สุขสันต์วันเกิดสำหรับ Channel V Thailand ครบรอบ สิบห้า ปีด้วย
มันจะมันเลยพี่
ต้องขอขอบคุณสำหรับเสื้อผ้าในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณร้านอาหารในวันนี้วาซาบินะครับผม
ชอบ
ชอบ
ขอขอบคุณ
ทุกศิลปิน
ด้วยนะคะ
และที่สำคัญขอขอบคุณคนดู Channel V Thailand